คลิปนี้ครับคุณผู้ชมผมมาแนะนำ 5 มือถือที่น่าซื้อน่าใช้ในงบประมาณ 25,000 บาทในปี 2024 มาดูกันว่าช่วงปลายปีแบบนี้ครับมีมือถือรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้างก่อนไปรับชมครับเช่นเคยฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZIXZESTER Let's go ปลายปีแบบนี้ครับเรียกได้ว่ามือถือแต่ละค่ายเนี่ยก็เปิดตัวมาเยอะแยะมากมายนะครับผมและก็ในงบประมาณนี้บอกเลยว่าหวังผลได้อย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นราคาที่ไม่ได้ต่ำเลยนะครับผมในงบ 25,000 บาทนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกเลยนะครับผมกับเจ้าตัว Oppo Reno 12 Pro โดยรุ่นนี้นะครับผมจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full HD Plus panel หน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ครับค่า refresh rate หน้าจอให้มา 120 Hz รองรับขอบเขตของสีที่ 1 million colors นะครับผมแล้วก็รองรับ HDR10 Plus ด้วยมาพร้อมกับกระจกนะครับ Gorilla Glass Victus เวอร์ชัน2นะครับในเรื่องของระบบปฏิบัติการครับมาพร้อมกับ Android 14 ครับครอบทับมาด้วย Color OS เวอร์ชัน14.1 นะชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 7300 Energy นะครับรองรับเครือข่าย 5G กล้องหลังให้มา 3 ตัวครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับเป็นเลนส์กันสั่นแบบ OIS นะบวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto 50 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Ultra Wide อีก 8 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้า 50 ล้านพิกเซลนะครับส่วนในเรื่องของลำโพงมาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับผมแบตเตอรี่ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 80 วัตต์จากทาง Oppo นั่นเองนะครับราคาสงนมาอยู่ที่ 19,999 บาทนะครับโดยรุ่นนี้จะเป็นความจุที่ RAM 12 GB Storage 512 นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆผมก็เคยรีวิวไว้แล้วแล้วก็เคย VS ด้วยนะครับถามว่าเหมาะกับใครคือเอาอย่างนี้ดีกว่า Oppo เนี่ยเขาจะเด่นๆหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของกล้องนะครับผมใครที่ชอบกล้อง skin tone นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังกล้องหน้านะครับโดยเฉพาะกล้องหน้าเนี่ย Oppo เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับผมใครสนใจนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ครบทุกสายทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับและที่สำคัญในงบประมาณไม่เกิน 25,000 เหลืออีกตั้ง 5,000 บาทนะครับให้เราเอาไปใช้ต่างๆได้เยอะมากๆนะครับจริงๆผมสามารถหยิบยกมือถือรุ่นอื่นๆที่ราคาสูงกว่านี้ก็ได้แต่ว่าผมเนี่ยอยากแนะนำรุ่นนี้เนื่องจากว่า 1 ราคามันประหยัดที่สุดและ 2 ก็คือสเปคต่างๆค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับถึงแม้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย Reno 13 Pro มาแน่นะครับแต่ว่ายังคงน่าใช้งานอยู่นะครับเพราะว่ารองรับเครือข่าย 5G ชิปเซ็ตอาจจะไม่ได้แรงที่สุดใน rate ราคานี้ แต่ว่าความน่าสนใจต่างๆ blah blah เนี่ยผมบอกว่ายกให้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าซื้อเลยก็ได้นะครับในปีนี้ ต่อด้วยอันดับถัดมานะครับผมกับเจ้าตัว Honor 200 Pro 5G โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น 1.5 plus นะครับมาพร้อมกับ panel หน้าจอเป็น OLED หรือว่า OLED ครับค่า refresh rate หน้าจอ 120 Hz รองรับขอบเขตของสีที่ 1 billion colors นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการทำงานมาพร้อมกับ Android 14 ครับครอบทับมาด้วย Magic OS เวอร์ชัน8 ชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น Snapdragon 8s Gen 3 ครับรองรับเครือข่าย 5G นะกล้องหลังให้มา 3 ตัวครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลบุเป็นเลนส์กันสั่นแบบ OIS นะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto นะครับ 50 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าน้องให้มาถึง 2 ตัวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลมาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับผมแบตเตอรี่ให้ความจุมาอยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมนะครับเป็นแบบซิลิคอนคาร์บอนโคตรเจ๋งนะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 100 วัตต์นะครับจริงๆ Honor 200 Pro ผมก็ได้รีวิวไว้แล้วนะครับผมใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับผมเอาจริงๆตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบมากนะครับผมด้วยความที่หลายๆคนอาจจะมองว่าผมเป็นติ่ง Honor ไปแล้ว แต่ความเป็นจริงคุณผู้ชมน้องใช้งานได้ดีจริงๆ ครบทุกสายทุกไลฟ์สไตล์นะครับถามว่ากล้องได้ไหมโอ้โห Honor นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเรียกว่า skin tone เนี่ยเป็นหนึ่งในดวงใจของผมเลยนะครับกล้องโคตรดีนะครับถ่ายโคตรสวยนะครับอันนี้ผมยอมจริงๆ และโดยเฉพาะในเรื่องของกล้องหน้าที่เขากล้าให้กล้องหน้าคู่นะครับมาซึ่งจะถ่ายละลายหลังได้ค่อนข้างดีนะครับผมและที่สำคัญน้องเนี่ยสามารถถ่ายไฟล์ RAW กล้องหน้าได้นี่เจ๋งมากนะผมแล้วก็ถ่ายละลายหลังได้แบบโคตรเจ๋งสำหรับคนที่แบบชอบเซลฟี่จริงๆนะแล้วก็ในเรื่องของงานชาร์จเร็วต่างๆนะผมแบตซิลิคอนคาร์บอนของเขาเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอนนะครับผมและที่สำคัญเลยชิปเซ็ตแรงมากๆใน rate ราคานี้นะครับใครจะเอาไปเล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับลืมบอกไปน้องเป็นมือถือจอโค้งนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ชอบเนี่ยก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับผมจริงๆ Oppo ก่อนอันนี้ก็โค้งนะแต่ว่า Honor 200 เนี่ย 200 Pro เนี่ยน้องจะมีความโค้งมากกว่าถามว่ามีลั่นบ้างไหมคือมันก็เป็นปกติสุขของมือถือจอโค้งนะนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าให้แนะนำไปใส่เคสคุณผู้ชม ปัญหานี้จบสิ้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใส่เคสมือถือนะครับแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องจอลั่นแล้วนะครับน้องเนี่ยเป็นความจุที่แรม 12 กิกนะครับ storage 512 ราคาอยู่ที่ 19,990 บาทนะครับอย่างที่บอกไปว่าจริงๆเนี่ยผมสามารถคัดสรรมาได้นะครับในมือถือราคาเกินกว่านี้ แต่ว่าคือผมอยากหยิบยกรุ่นนี้คือมันน่าสนใจจริงๆนะครับแล้วก็ยังคงน่าใช้อยู่ในสิ้นปีนี้หรือปีหน้าๆผมก็มองว่าน้องเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องใช้จริงๆ มันใช้งานได้ดีมากๆนะครับผมใครจะว่าผมป้ายยาก็ตามนะฮะตอนที่ดับทันมานะผมกับ vivo V40 Pro 5G ครับโดยรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.78 นิ้วความละเอียดจะเป็น 1.5K plus นะครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอ 120 Hz รองรับขอบเขตของสีที่ 1 billion colors นะครับมาพร้อมกับกระจกนะครับของทาง vivo โดยเฉพาะนะครับเป็นกระจก Alpha เนาะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของหน้าจอเขานะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการนะครับ Android 14 แล้วก็ FunTouch OS เวอร์ชัน14 นะชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 9200 Plus นะครับรองรับเครือข่าย 5G กล้องหลังให้มา 3 ตัวครับ ตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์กันสั่นแบบ OIS มาพร้อมกับ telephoto อีก 50 ล้านพิกเซลแล้วก็ ultra wide อีก 50 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้า 50 ล้านพิกเซลนะครับเอาง่ายๆ 50 50 50 4 เลนส์กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเลือกใช้เลนส์เป็นของ ZEISS นั่นเองนะครับผมซึ่ง ZEISS เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกแบรนด์หนึ่งนะครับที่กล้องเนี่ยค่อนข้างสวยนะฮะลำโพงรอบนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับแบตเตอรี่ให้ความจุมา 5,500 มิลลิแอมพร้อมกับชาร์จเร็ว 80 วัตต์นะครับผมพูดราคาก่อนเมื่อกี้ลืมพูดเนาะแรมจะเป็น 12 กิก storage 512 ครับราคาเปิดมา 24,999 บาทนั่นเองนะครับน้องเป็นมือถือจอโค้งนะรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเคยจับจองเคยใช้มาเหมือนกันนะครับผมถามว่าเด่นอะไรบ้าง คือมันแทบจะเป็นมือถือ all round เนาะเนื่องจากว่ามือถือใน rate ราคา 20,000 บาท up เนี่ยเราต้องยอมรับว่า ราคานี้นะครับเราจ่ายไปเราได้อะไรบ้าง 1 แหละจอเราต้องแบบระดับ High End นะครับไม่มีกระโหลกกะลาอย่างแน่นอนความละเอียดต้องถึงนะครับความสว่างต้องได้ 2 แหละชิปเซ็ตต้องแรงพอที่จะสามารถใช้งานกล้องได้ค่อนข้างดีนะครับเล่นเกมได้และที่สำคัญโซเชียลไม่ค้างไม่กระตุกนั่นเองนะครับและ 3 กล้องต้องชัดต้องสวยต้องปังนะครับซึ่ง vivo V40 Pro ตัวนี้มีครบโดยเฉพาะในเรื่องของกล้องหลังบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับโดยเฉพาะการถ่าย Portrait เนื่องจากว่าน้องเนี่ยมีเลนส์ telephoto นะครับที่สามารถซูมได้แล้วก็ที่สำคัญเลยถ่ายละลายหลังได้โคตรจะสวยนะครับมีเลนส์วัดชัดลึกชัดตื้นนะครับบอกเลยว่าเก่งมากๆที่สำคัญมี Aura Light นะครับที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากๆเวลาถ่ายแต่ก่อนเป็นวัยรุ่นแบบว่าต้องเปิดแฟลชถ่ายอะไรแบบนี้นะครับน้องเนี่ยก็มีมาให้นะครับและที่สำคัญเลยหลายๆคนชอบบ่นว่าน้องเนี่ยไม่มีลำโพงคู่รอบนี้มาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าใครที่อยากจะได้มือถือที่กล้องโคตรสวยเน้นกล้องจริงๆนะครับผมแนะนำเป็น V40 Pro ตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้ซื้อไปไม่เสียใจอย่างแน่นอนนะครับตอนที่อันดับถัดมานะครับผมกับเจ้าตัว Xiaomi 14T Pro ครับโดยรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น 1.5K plus ภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอ 144 Hz รองรับขอบเขตของสีที่ 68,000 ล้านสีนะครับแล้วก็รองรับ Dolby Vision แล้วก็รองรับ HDR10 Plus ด้วยมาพร้อมกับกระจกกันกระแทกของทาง Xiaomi เองนะครับในเรื่องของการทำงานครับมาพร้อมกับ Android 14 ครับแล้วก็ครอบทับมาด้วย Hyper OS ตัวนี้เป็น Hyper OS นะไม่ใช่ Mi OS นะครับซึ่งมาพร้อมกับชิปเซตเนี่ยเป็น MediaTek Dimensity 9300 Plus รองรับเครือข่าย 5G นะกล้องหลังให้มา 3 ตัวครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์กันสั่นแบบ OIS บวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto 50 ล้านพิกเซลเลนส์ ultra wide อีก 12 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลนะครับเซนเซอร์ตัวนี้นะครับเลือกใช้เป็น Leica นะครับอย่างที่เราหลายๆคนรู้จักกันดีแล้วก็ลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 120 วัตต์ซึ่งตัวนี้นะครับผมเราก็รู้ๆกันอยู่ว่า Leica เนี่ยเขาจับจองกับทาง Xiaomi เป็นลิขสิทธิ์ผูกขาดนั่นเองนะครับแต่อนาคตไม่แน่เขาอาจจะไปจับมือกับเจ้าอื่นก็ได้นะครับซึ่งน้องเนี่ยมาพร้อมกับแรม 12 GB Storage 512 ครับราคาเปิดมา 21,990 บาท แต่ถ้าเกิดว่าความจุไม่จุใจจริงๆ คุณผู้ชมเพิ่มไป1เทราไบต์นะครับราคาจะดีดขึ้นมาอยู่ที่ 24,990 บาทนั่นเองนะครับตัวนี้ถามว่าเหมาะกับใครคือผมก็ได้รีวิวไว้อีกแล้วนะครับผมอยากไปดูแบบคลิปรีวิว full review ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับน้องเนี่ยเหมาะกับสาย all around อีกแล้วนะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของจอที่แบบว่าปั๊วปังอลังการเวอร์วังนะครับน้องไม่ใช่มือถือจอโค้งนะครับผมน้องเป็นมือถือจอเรียบที่หลายๆคนน่าจะชอบนะครับผมและที่สำคัญเลยในเรื่องของจอนะครับผมใน rate ราคานี้น้องเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่แพ้ใครอย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะในเรื่องของสีสัน skin tone หรือว่าความสว่างต่างๆนะครับน้องเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดูสื่อดูคอนเทนต์ดูซีรีส์นะครับเสพสื่อต่างๆ ผมว่าหน้าจอดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ซึ่งน้องก็ทำได้นะครับบอกเลยว่าโหดมากๆเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือกล้องใหญ่ไปเนี่ยอาจจะสู้น้องไม่ได้ซะด้วยซ้ำเพราะว่าน้องเนี่ยใช้งานง่ายกว่าพกพาสะดวกกว่าและที่สำคัญใช้งานได้จริงนะครับอันนี้ยอมรับเลยนะฮะส่วนในเรื่องของชาร์จเร็วเรารู้กันอยู่แล้วนะครับใน rate ราคานี้ 120 วัตต์ถือว่าเป็นอภิมหาโคตรเทพชาร์จเร็วใน rate ราคานี้เลยแล้วก็เร็วที่สุดใน 5 รุ่นที่ผมยกมาใช้นะครับใครอยากจะได้มือถือชาร์จเร็วกล้องของ Leica โหดๆนะครับผมบอกเลยว่าต้องจัด Xiaomi 14T Pro แล้วนะฮะและเราก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเราเนี่ยครับผมซึ่งเป็นอีกรุ่นนึงที่ผมชอบมากกับ Samsung Galaxy S24 FE นั่นเองครับ โดยรุ่นนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้วครับ ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus ภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED 2X ค่า refresh rate 120 Hz ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass Victus Plus นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 14 มาครับ ครอบทับมาด้วย One UI เวอร์ชัน6.1 ชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น Exynos 2400e นะครับ รองรับเครือข่าย 5G นะ กล้องหลังให้มา 3 ตัวครับ ตัวเป็นหลัก 50 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์กันสั่นแบบ OIS บวกมาด้วยเลนส์ telephoto 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide อีก 12 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า 10 ล้านพิกเซลครับ มาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับผมแบตเตอรี่ให้มา 4,700 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 25 วัตต์นะครับผมมาพูดถึงราคากันบ้าง น้องเนี่ยความจุสูงสุดจะเป็น RAM 8 GB Storage 256 ครับ ราคาอยู่ที่ 25,900 บาทนะครับแต่ว่าปัจจุบันผมเห็นมันลดอยู่ประมาณ 24,900 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะ ซึ่งเอาจริง ๆ รุ่นนี้นะครับสเปคเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงว่าถ้าเทียบกับรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยสู้เขาไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าอะไรก็ไม่สู้หนึ่งเลยจอนะครับไม่ได้รองรับ Dolby Vision แล้วก็ไม่ได้รองรับแบบว่าอะไรอลังการแต่คุณผู้ชมครับฟังผมทางนี้จากที่ผมไปใช้งานมานะครับผมไปรีวิวมานะครับคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูได้นะ น้องเนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คือจอ Dynamic AMOLED 2X เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ panel จอที่ดีที่สุดของมือถือณโลกปัจจุบันนี้นะครับผมในเรื่องของสีสันต่างๆครับความสดใสความลื่น feeling การ touch Samsung เอาอยู่แน่นอน ซึ่งทางนี้เรารู้ๆกันอยู่นะครับส่วนเรื่องของกล้องน้องก็ไม่น้อยหน้าใครถึงแม้ว่าความละเอียดต่างๆจำนวนพิกเซลมันจะน้อยกว่า แต่ว่าถ้าถ่ายการใช้งานจริง ผมบอกเลยว่า Samsung เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถ่ายรูปแล้วจบนะครับคือถ่ายแล้วจบจริงๆ สามารถนำไปแต่งต่อ custom ต่อได้ หรือว่า skin tone เดิมๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้และที่สำคัญงานวิดีโอคุณผู้ชมทั้งกล้องหน้ากล้องหลังสามารถถ่ายได้ที่ 4K นะครับ60 เฟรมและที่สำคัญมากกว่านั้น 8K 30 เฟรมก็สามารถถ่ายได้ ซึ่งเอาจริงๆงานวิดีโอเนี่ยในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ยผมยอมรับแค่ไม่กี่แบรนด์นะครับ Samsung เป็นหนึ่งในนั้นโหดจัดชิปเซ็ตแน่นอนไม่ได้แรงที่สุดใน rate ราคานี้ แต่ว่าก็เพียงพอที่จะได้ใช้ Galaxy AI คุณผู้ชม คือในเนี้ยใน 5 รุ่นเนี้ยน้องเป็นมือถือที่ใช้งานแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับ content creator แบบพวกผมสุดแล้ว เนื่องจากว่าน้องเนี่ยมี Galaxy AI ซึ่งมันตอบโจทย์พวกเรามากๆ ไม่ว่าจะเป็น Interpreter หรือว่าจะเป็นการเขียนบทความเรียงความต่างๆ ให้เราหรือว่าจะเป็น Sketch to Image นะครับผมซึ่งเอาไว้เล่น <laughs> หรือจะเป็นการ die cut ภาพต่างๆ ผมมองว่าเป็น AI ที่ฉลาดที่สุดแล้วบนสมาร์ทโฟนณปัจจุบันนะครับย้ำว่าณปัจจุบันนี้นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะเห็นด้วยกับผมนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับและที่สำคัญน้องเนี่ยมีความเสถียรมากๆนะครับไม่มีโฆษณาไม่มีอะไรเลยบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มใครสนใจนะครับก็รีบหน่อยแล้วกันนะครับปัจจุบันเนี่ยมันใช้งานดีมากๆนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ในงบประมาณ 25,000 บาท คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนเล็งรุ่นไหนหรือว่ามีรุ่นไหนในใจไว้หรือเปล่าก็ไม่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ครับแต่ละรุ่นเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปว่าจะมีข้อดีข้อสังเกตที่แตกต่างกันออกไปนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบแบบไหนมากที่สุดนั่นเองนะครับส่วนตัวผมเหรอชอบทั้ง 5 รุ่นเลยนะครับรักพี่เสียดายน้องถ้าเป็นไปได้อยากจะซื้อไว้ทั้ง 5 รุ่นเลยแต่ว่าทุนทรัพย์ไม่เพียงพอนั่นเองนะครับผมโอเคก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะรบกวนคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครเพิ่งแวะเวียนมาดูคลิปเราเป็นคลิปแรกก็ฝากไปกดติดตามทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook Instagram หรือว่า TikTok ครับชื่อเหมือนกันหมดเลย ZZT ZIXZESTER นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZIXZESTER ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ก่อนและกัน